สวัสดีครับพี่น้องนี่ก็ผมช่างแสงนะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมา ซ่อมเครื่องซักผ้านี่ครับผมซัมซุง รุ่นของเพิ่นกะ WT16J8 14 กิโลนะครับผม เป็นเครื่องซักผ้าแบบ 2 ถังนะครับผม ถังนี้ ถังซักนะครับผม ถังนี้ปั่นแห้งนะครับผม แอร์เทอร์โบว่าซั่นว่า สาเหตุที่ว่าเพิ่นเอามาซ่อมก็คือว่า เครื่องปั่นแห้ง มอเตอร์ปั่นแห้งมัน พังนะครับผมมื้อนี้ผมสิมาเปลี่ยน มอเตอร์ปั่นแห้งให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับ มอเตอร์ปั่นแห้งผมก็เคยซ่อมให้พี่น้องเบิ่งหลายรอบแล้วนะครับผม นี่ท่อ นี่เอาออกครับผม ท่อน้ำทิ้งนะครับผมมีหัวน็อตอยู่2ตัวครับผมเอาออกมาเลย แข็งตรงนี้ครับผมเกากึกเลย <laughs> ขี้สนิมแดงนะครับผม บ่ไหวแล้วครับผม ผมก็ ไป ถอดเช็คแต่อยู่บ้านเพิ่นแล้วนะครับผมตัด เช็ค เรียบร้อยนะครับผม ปรากฏว่าสีแดงนี่ มิเตอร์บ่ขึ้นครับผมโอห์มบ่ขึ้นวัดค่าบ่ขึ้นนะครับผม เงียบจีรีนะครับผม ตรงนี้ตัดเรียบร้อยนะครับผมเราสิเอาฝาด้านบนออกนะครับผม เพื่อสิ ทำการเอา ถังปั่นแห้งออกมานะครับผมนี่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาหัวน็อตออกครับผมมีหัวน็อตอยู่2ตัวนี่เสียงไว้ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ครับผม เอาไขควงแบน ควงแบนหน่อยจิ้มออกเลยครับผม จิ้มคือหัวหอยนะครับ <laughs> นั่นเอามาแล้ว หัวน็อตก็อยู่ตรงนี้ครับผมเป็นหัวน็อตแฉกนะครับผมไขควงแฉก นี่ก็จิ้มออกเลยครับผม เอาออกมาก็จะเห็นหัวน็อตเป็นขี้สนิมแล้วครับเพิ่นนี่ เดี๋ยวจัดการ ขันหัวน็อตออกครับผม วางน็อตหายครับผม นี่ก็เฮ็ดคอแข็งๆเดินออกได้เลยครับผม เดี๋ยว มันคานี่ครับผม เดี๋ยวผมงัดออกกันครับผม ค่อนข้างสิยากแน่เด้อครับผม ต้องคอแข็งๆ อย่าไปย้านมันหักเด้อครับผม นี่ งัดทีละทางมันบ่หักได้ดอกครับผม นี่เป็น นี่ครับผม เนาะ นี่ ขาเนาะครับผม ขา นี่เป็นล็อกกับไอ้ตัวนี้ครับผม ฮูนี่เนาะ เอางัดออกมาเลยครับผม งัดออกมาแล้วก็ประแจเบอร์ 8 กับเบอร์ 13 ครับผม ขันออกมาเลยนี่ ตรงนี้เนาะครับผม เบอร์ 8 เบอร์ 8 กับเบอร์ 13 เนาะครับผม เดี๋ยวจัดการออกกันครับผม เบอร์ 8 หาบ่พ้อพี่น้องเอ้ย เอา 13 สาวเดียวเลยก็ได้ครับผม 13 ควงยาวเลยก็ได้ครับผม ให้มันสุดแล้วก็เอาออกได้คือกันครับผม ขันออกมาเลยครับผม มา แบบนี้ก็ได้คือกันครับผม แต่ว่าเราหาเบอร์ 8 บ่พ้อนะครับผม เอาสูตรนี้ก็ได้คือกันครับผม นี่ หัวน็อตครับผม ออกได้คือกัน ต้องมีสองตัวผม นี่ นี่ออกง่าย ออกง่ายครับผม เดี๋ยวผมมาให้ครับผม สามตัวครับผม บางห่อนี้สองตัวครับ ประกับกัน ซ้ายขวานะครับผม นี่ตัวที่สามครับผม เก็บไว้ดีๆ ครับผม น็อตเพิ่นสิเสีย หลังจากนั้นเราก็ดึงออกได้เลยครับผม ครับ ออกมาที่เรียบร้อยนะครับผม ผมวันนี้นะครับผม โอเค เหลือหัวน็อตตรงนี้ครับผม สามตัว เอาชุดเบรกก่อนครับผม ชุดเบรก ชุดเบรก คีมง้างออกนะครับผม ชุดเบรกออกแล้วก็สิ มีไขควง ใส่ไขควงแขกครับผม สามตัวขันออกนะครับผม ผมก็สิใส่หัวต่อเนี่ยแหละครับผม สายอ่อนกับหัวต่อครับผม นี่นะครับผม หัวต่อนะครับผม หัวต่อไขควงนะครับผม ง่ายๆ ครับผม เดี๋ยวลองเบิ่งจักหัวครับผม ว่ามันสิออกได้บ่เนาะครับผม มันค่อนข้างสิยาวครับผม <laughs> ครับผมจวดๆออกเลยครับผม ง่ายดีครับผม มาแล้วหนึ่งตัวเนี่ย เดี๋ยวผมจัดการถอดกันนะครับผม เดี๋ยววิดีโอมันสิยาวเกินไปนะครับ นี่หัวน็อตถอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เอาออกมาเลยครับผม ครับผม ใส่สามขานะครับ เพื่อที่ถอดชุดเบรกออกเนาะครับผม เดี๋ยวผมจัดการนะครับผม นี่ครับเป็นแบบนี้ครับผม เอาประแจเบอร์ 14นะครับผม ขันออกเลย นี่ครับผมของใหม่ในนี่นะครับผม นี่ชุดเบรกก็ใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ขานี่เอาออกมาขาหนึ่งนะครับผม มันใส่ยาก เอ้า หลุดออก ล็อกอยู่บ่เนาะ <laughs> เข้าหรอครับผม เพราะตอนนั้นก็หลุดลุยเลยครับผม บ่เป็นหยังครับผม ยังอีกสองขาอยู่ด้านในครับผม เสียบเข้าไปเลย อันสั่นมันหมุนยากตัวนี้ มันอยู่ในที่ซอกหลีกนะครับผม ใส่ชุดเบรกเข้าไปครับผม สายสลิงนี่ครับผม สายเบรกนะครับผม ก่อนที่ใส่มอเตอร์นะครับผม ลูกยางซาลาเปาตัวเก่างัดออกมา พร้อมที่ใส่ตัวใหม่เข้าไปให้เพิ่นนะครับผม หกเขี้ยวเพื่อนนะครับผม งัดออกมาที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจัดการใส่ตัวใหม่ครับผม ใส่ก็เสียบกึบกับเข้าไปครับผมทาน้ำยากาวเหลืองนะครับผม แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับผม ลูกยางซาลาเปาก็ใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยเลยครับนี่ โอเค ตัวใหม่นะครับ เปลี่ยนให้ลูกค้าด้วย ใส่ถังครับผม ถังปั้นนะครับผม อยู่ไหนเอ่ย นี่เอง เดี๋ยวผมจัดการใส่ครับผม ถังปั้นก็ใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ เหลือขั้นตอนการขันน็อตนะครับผม ครับผม ที่เขาไขออกนะครับผม แล้วก็ใส่ชุดเบรก ต่อสายรองเครื่องครับผม โอเคครับ สายเบรกประกอบเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ชุดเบรก เหลือต่อสายไฟนะครับผม สายไฟก็ต่อตามสีเลยครับผม รุ่นนี้ไม่มีปัญหาครับผม บาสตาร์นี่ครับผม เสียบไปหม้องเก่าเนาะ เสียบไปเลย นั่น กึบกับเข้าไป สีแดงเป็นแบบนี้ตัดออกเลยครับผม เนาะ ตัดออกทิ้งเลยครับผม ต่อเลยครับผม หมุนครับผม งอหัวนิดนึงครับ แล้วก็หยิบด้วยสีน้ำเงินครับผม <laughs> สีน้ำเงินเนาะ นี่ โอ้ย นั่งหลายกะแอวปวดพี่น้องเอ้ย <laughs> อายุคือทันได้หลายปานใด นี่หมุนเลยครับผม หมุนแล้วก็งอหัวนิดนึงครับ นี่ เหลือสีขาวครับผม ลืมใส่สายกาวกันครับผม นี่ สีขาวอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้เนาะ โอ้ย ต่อ เดี๋ยวจัดการต่อกันครับผม สิได้พันผ้าเทป แล้วก็มาลองเครื่องพร้อมกันเนาะครับผม นี่สายไฟต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ค่อยเก็บรายละเอียดอีกเทื่อนึงเนาะครับผม เสียบไฟครับผม เปิดสวิตช์ครับ ทดลองปั่นครับผม โอ้ จวด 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 ได้การครับผม เย้ โอเคครับผม โอเค โอเค แฮงขนาดครับผม เย้ ได้การครับผม เดี๋ยวผมก็สิเก็บรายละเอียดนะครับผม เอาถุงพลาสติกมาห่อให้เพิ่นนะครับผม ปิดฝาบนฝาหลัง ครับผม สำหรับคลิปเปลี่ยนมอเตอร์ เครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับผม ปั่นแห้งนะครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเฮาด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ